สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชนีตุศยเดชนะคะ หลายๆท่านนะคะ คงจะได้รู้จักดิฉันมาแล้วนะคะ จากไม่ว่าจะเป็นหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ รายการ ที จี เอ็น นะคะ ที่แพร่ภาพไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าประเทศ ไม่จะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เดลินิว หรือรายการช่อง สามห้าเจ็ดเก้า นะคะ และปัจจุบันนี้ดิฉันได้ทำรายการของตัวเองนะคะ ที่ เอ็ม วี ไฟว์ นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาในนามของบริษัท Better Agro Service นะคะ Better Agro Service นะคะ ก็คือได้นำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ มาสู่เกษตรกร ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนนะคะ ฉะนั้นดิฉันขอแนะนำสินค้าตัวแรกก่อนนะคะ Move นะคะ Move สีเขียวนะคะ และก็ตามด้วยนะคะ Move สีแดง Move ทั้งสองตัวนี้ทำหน้าที่อะไรนะคะ และมีคุณประโยชน์ได้อย่างไรนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาพบกับท่านในหัวข้อเรื่อง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ชุบชีวิตเกษตรกร ได้จริงหรือนะคะ เกษตรกรนะคะของประเทศไทยนะคะ เป็นคนที่สู้ชีวิต ขยันขันแข็งนะคะ ประหยัด รู้จักการใช้จ่าย แต่วันนี้ดิฉันจะขอพูดว่า ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ ชาวสวน ชาวนา รวมแล้วก็คือเกษตรกรนะคะ ยังใช้ครึ่งทิ้งครึ่ง ท่านคงจะงง เอ๊ะ มาว่าเราใช้ครึ่งทิ้งครึ่งได้อย่างไร ใช้ครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่ง ท่านใช้ครึ่งทิ้งครึ่ง โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ หรืออ่ะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ จากการที่ดิฉันนะคะ ได้ไปดูลายมือที่ต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และก็ได้เดินทางไปในหลายหลายรัฐของอเมริกานะคะ ดิฉันมีเพื่อนเป็นพยาบาลอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ รัฐซานฟรานซิสโก เมืองเลกตาโฮนะคะ เขาเป็นพยาบาล และได้แต่งงานนะคะ กับสามีชาวอเมริกันเป็นด็อกเตอร์ ระดับ professor นะคะ แล้วก็สอนทางด้านของการเกษตรนี่แหละ ที่ดิฉันไปหานั้นเขาไม่ได้ทำรับเงินเดือนแล้วออกมาทำไร่ของตัวเอง เกษตรกร อเมริกัน พอคำว่าเกษตรกร รวยค่ะต่างประเทศ นะคะ รวย เพราะสินค้าของเขาเนี่ยนะคะ ได้ผล ดี ดินไม่เสีย ไม่ว่าเขาจะใช้อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น ฮอร์โมนพืชหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะคะอย่างดิฉันได้สัมผัสกับชาวอเมริกันแม้กระทั่งเขาทานข้าวเขาก็ต้องทานจนเกลี้ยง นะคะ ทีนี้ ถ้านะคะ เราบอกว่าเราเป็นเกษตรกร เราอยู่ประเทศไทยเราเจอเขาเราบอกเราเป็นเกษตรกร ความหมายของ ชาวอเมริกันที่ยังไม่คุ้นเคยกับเมืองไทยคำว่าเกษตรกรเขาก็ต้องมองว่า อ่ะเกษตรกรรวย นะคะ ทีนี้ดิฉันจะวกเข้ามาหาเรื่องว่าการใช้ครึ่งทิ้งครึ่งคืออะไร ปัจจุบันนี้นะคะสารเคมีนะคะกำจัดวัชพืชไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเพลี้ยยาฆ่าแมลง เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ นับวันทุกๆปีจะมีการเพิ่มนะคะการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชและยาฆ่าแมลงมากขึ้นทุกปี และสารเคมีเนี่ยถ้าถามเกษตรกรอยากจะใช้ไหมไม่ได้อยากจะใช้แต่มันจำเป็นต้องใช้ นะคะเพราะอะไร เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยเป็นแมลงอะไรเนี่ย นะคะมันเริ่มที่จะดื้อยา นะคะ ดิฉันก็ขอพูดไว้ก่อนว่า ปกติแล้วเนี่ย การใช้สารเคมีนะคะการใช้สารเคมี หรือยากำจัดวัชพืชเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเขาเขียนไว้ข้างกล่อง อาจจะเป็นสิบวันเอ่ออาจจะเป็นสิบห้าวันยี่สิบวัน นะคะ เขาบอกว่าสารนี้นะคะจะ มีประโยชน์สามารถคุมพืชเอ่อคุม ยาฆ่าแมลงนะคะได้ถึง สิบห้าวันยี่สิบวันยกตัวอย่าง แต่ดิฉันมองว่า เกษตรกรเนี่ยนะคะเมืองไทยเนี่ยเอาง่ายๆอย่างที่ท่านที่ทำนาข้าวนะคะหรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นผักนะคะ จะเป็นผักเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ไม่เคยใช้ตามกำหนดระยะเวลา ที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องหรือข้างขวดเลย ท่านก็ไม่อยากที่จะใช้ก่อนกำหนดหรอก แต่ว่าสารเคมีกำจัดวัชพืชกำจัดแมลงเหล่านั้น เมื่อท่านพ่นนะคะ เมื่อไปโดนใบ มันก็ไม่ได้อยู่บนใบนะคะ ก็มีร่วงหล่นลงดินบ้าง หนึ่งนะคะ ร่วงหล่นลงดินนะคะ ข้อที่หนึ่ง ร่วงหล่นลงดินบ้าง หนึ่งส่วน สอง เมื่อนะคะ ท่านฉีดไปแล้ว พ่นยาไปแล้ว มันอยู่บนใบก็จริง อันดับสองก็คือลดน้ำนะคะ เมื่อท่านลดน้ำไม่ว่าจะเป็นผักเป็นอะไรด้วยสปริงเกอร์นะคะ มันก็ไม่ได้อยู่บนใบตลอด มันเมื่อมันโดนน้ำนะคะ มันก็ร่วงลงสู่ดิน สาม ฝนตก ฝนตกก็ร่วงลงสู่ดิน สี่ แดดออกลมพัดผ่านก็ร่วงลงสู่ดินนะคะ หลายหลายอย่างนะคะ ซึ่งทำให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงนะคะ ชนิดใดๆก็แล้วแต่ ไม่สามารถอยู่กับต้นได้นาน ร่วงลงดิน อะไรก็ร่วงลงดิน ร่วงลงดิน ผลสุดท้ายที่สุด ดินเสียนะคะ ในเมื่อดินเสีย การปลูกนะคะ การปลูกข้าวปลูกผักอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็ทำให้พืชนะคะ หรือผลิตผลนั้นได้ในปริมาณที่ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็ไม่สวย เราใช้คำว่าไม่สวยหรือไม่ได้ราคานะคะ จะเป็นอย่างนั้น ดินเสีย เราก็ต้องมาเสียทางด้านใส่ปุ๋ยก็ต้องใส่เยอะขึ้นนะคะ อะไรในลักษณะนี้นะคะ รากก็ไม่สามารถที่จะชอนชัยลงไปได้เยอะ ในเมื่อรากชอนชัยไปไม่ได้เยอะ อากาศน้ำก็ลงไปได้ไม่เต็มที่ ความเจริญของพืชนะคะ เติบโตของพืชนั้นก็ไม่เต็มที่นะคะ แม้กระทั่งอย่าว่าแต่สารเคมีกำจัดแมลงเลยนะคะ แม้กระทั่งท่านจะให้ฮอร์โมน ให้วิตามินเสริม ให้อาหารเสริมกับพืช ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ท่านก็ต้องบางทีทั้งสามวัน ขอโทษ บางทีห้าวัน เจ็ดวัน แต่บางครั้งเกิดมีแมลงเพี้ยลง พ่นยาฆ่าแมลงลงไป สามวันไม่อยู่ทุกวันเลย หนึ่ง ท่านเสียค่าใช้จ่ายในการสารกำจัดแมลงนะคะ ยาฆ่าแมลงเนี่ยนะคะ หนึ่ง เสียเงินยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้น ถ้าฉีดบ่อยๆครั้ง ก็เสียยาเพิ่มยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านก็สิ้นเปลืองต้นทุน สอง ต้องใช้แรงงาน ท่านก็ต้องจ้างเขา สาม ถ้าท่านทำเอง ท่านก็รับสารพิษเข้าไปเยอะ สี่ เมื่อสารพิษตกลงดินเสียอย่างที่ดิฉันบอกนั่นแหละ ท่านใส่ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนใส่อะไรเข้าไปก็แล้วแต่ มันก็ดูดซึมไม่ได้ดี พืชก็ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร ท่านก็เปลืองต้นทุน ท่านคงไม่ได้เถียงดิฉัน ท่านเห็นว่าจริงไหม?